ห้า วันหลังอัปเกรด Ethereum Shapella หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ Ethereum พุ่งสูงสุดในรอบ แปด เดือน จะเป็นยังไงบ้าง วันนี้ฟังพร้อมกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบแปด เมษายนนะครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธ จันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับ ก็ขออนุญาตทักทายนักลงทุนทุกท่านนะผมที่ไปพักผ่อนกันในช่วงวันสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างเล่นที่ไหนเนี่ยอาจจะคอมเมนต์คุยกันได้นะครับผมก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยที่ผ่านมาแล้วกันนะครับผม โอเคแหละก็หลังจากผ่านวันหยุดไปแล้วเนี่ยก็กลับมาเข้าสู่โลกของความเป็นจริงของเรานะผมที่ก็ต้องมาอัปเดตข้อมูลความรู้กันอย่างต่อเนื่องแล้วกันในโลกของ Cryptocurrency นะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยจากที่สังเกตเนี่ยก็จะเห็นได้นะครับว่า Ethereum เนี่ยครับมีการปรับตัวสูงกว่า สองพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Ethereum เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นการปรับตัวมาจากเหตุการณ์ Ethereum Shapella ที่เคยเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงเช้าวันที่ สิบสาม นะครับผมก็ทาง Crypto Coffee อี พี ยี่สิบสาม เนี่ยมีการพูดถึงไปแล้ว แล้วก็มีการวิเคราะห์ให้ฟังแล้วนะครับผมว่าแนวโน้มเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ควรรับมือยังไงนะครับผมซึ่งก็เป็นไปตามคาดการณ์นะผมว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยก็รอนะครับผมหลังจากที่มีการอัปเกรดเกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้กังวลนะครับผมไม่ได้เกิดแรง panic sell ขึ้นนะผมก็ทำให้กลุ่มนักลงทุนที่ต้องการที่จะซื้อ Ethereum หรือจะเก็บ Ethereum ไว้อยู่แล้วเนี่ยก็มีการเข้าเก็บของเป็นจำนวนมากนะผมก็ทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ยพุ่งสูงสุดในรอบ แปด เดือนเลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยทางผมเองเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ให้ดูนะว่าหลังจากผ่าน Ethereum Shapella มา ห้า วันแล้วเนี่ยครับผมมีอะไรเกิดขึ้นในโลกของ Cryptocurrency บ้างแล้วก็ตัวของ Ethereum บ้างก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยก็ไปฟังพร้อมกันเลยนะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยขอพูดถึงภาพรวมมันก่อนแล้วกันนะครับเป็นข้อมูลจากทาง Dune แล้วก็ Token Unlock นะครับที่มีการรวบรวมข้อมูลมาให้ซึ่งผมเนี่ยขออนุญาตสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะครับผมว่าหลังจากการอัปเกรด Ethereum Shapella ผ่านมา ห้า วันแล้วเนี่ยครับจะมี Ethereum ที่ถูกถอนออกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้าน Ethereum นะครับผมแล้วก็ถูกฝากกลับเข้าไปเนี่ยอยู่ราวๆ สี่แสน Ethereum นะครับผมซึ่งคิดเป็นเน็ตของ Ethereum ที่ถูกถอนออกมาทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ หกแสน Ethereum หรือว่าคิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านดอลลาร์นั่นเองครับซึ่งหากดูรายละเอียดลึกลงไปอีกขั้นหนึ่งเนี่ยก็จะพบนะว่าจำนวน Ethereum ในช่วงวันแรกๆเนี่ยจะมีทั้งหมด สอง กลุ่มที่ถูกถอนออกมานะครับผมก็คือกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่ม Ethereum ที่ถูกนักลงทุนเนี่ยนำไปล็อกเอาไว้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงเนี่ยก็จะเป็น Ethereum กลุ่มที่เกิดขึ้นจากในส่วนของ Reward ที่เกิดจากการล็อกนะครับซึ่งในช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าในช่วงวัน สอง วันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้นะว่าการถอน Ethereum ออกมาเนี่ยส่วนมากเลยนะครับผมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยจะเป็น Ethereum ที่เกิดจาก Reward ทั้งนั้นนะครับผมซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วกันนะที่ทำให้เห็นได้นะว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ถอนต้นทุนของตัวเองที่เป็น Ethereum ที่นำไปล็อกไว้เลยนะครับผมซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุนะผมว่านักลงทุนกลุ่มนี้เนี่ยยังขาดทุนอยู่หรือว่าอาจจะยังไม่ต้องการขาย Ethereum ที่เป็นต้นทุนของตัวเองออกไปแล้วกันนะครับผมก็ทำให้ตลาดเนี่ยเห็นได้ว่าแรงเทขายเนี่ยค่อนข้างน้อยนะผมแล้วก็ทำให้นักลงทุนหลายกลุ่มที่อยากจะเก็บ Ethereum อยู่แล้วหรือว่าอยากจะเข้ามาใช้ Ethereum เนี่ยก็มีการเก็บของมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ Ethereum เนี่ยพุ่งสู่ สองพัน ดอลลาร์ต่อหนึ่ง อี ที เอช เป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งหากพูดถึงจำนวนการถอน Ethereum กว่า หกแสน Ethereum แล้วเนี่ยครับผมมาเปรียบเทียบกับ Ethereum ที่ถูกล็อกไว้ทั้งหมดนะครับก็มีมูลค่าราวๆ สิบเจ็ด ล้าน Ethereum นะครับผมหรือว่าคิดอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับผมสำหรับ Ethereum ที่ถูกถอนออกไปในช่วง ห้า วันที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยหากมาดูคาดการณ์ของทาง Token Unlock แล้วเนี่ยก็จะพบนะครับว่า Ethereum เนี่ยที่จะถูกถอนออกไปต่อวันเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน Ethereum นะครับผมต่อวันเท่านั้นเองนะผมหรือว่าคิดเป็นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับในส่วนของ Ethereum ที่จะถูกถอนออกไปรายวันเนี้ยแล้วก็ถ้าพูดถึงจำนวนของ Validator เนี่ยก็ยิ่งสังเกตเห็นได้เลยนะว่าแทบจะไม่มีผลกระทบเกิดขึ้นเลยนะครับผมจากการอัปเกรด Ethereum Shapella ที่ผ่านมานะครับ และอีกหนึ่งประเด็นที่ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายท่านเนี่ยยังกังวลอยู่นะครับผมก็คือเรื่องของ Kraken หรือว่า Celsius นะครับผมที่มีโอกาสที่จะถูกบังคับถอน Ethereum ออกมาขายนะครับผมก็จะพบได้นะว่าสัดส่วนของทั้งสองบริษัทนี้เนี่ยถือ Ethereum อยู่ไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดที่ถูกล็อกไว้นั่นเองนะผมก็ถือว่าไม่ได้เยอะขนาดที่จะต้องกังวลมากมายเท่าไหร่นะผมทำให้การอัปเกรดครั้งนี้เนี่ยผลเสียในระยะสั้นเนี่ยน้อยกว่าที่หลายๆท่านเนี่ยกังวลไว้นะครับผมแล้วก็ทำให้หลังการอัปเกรด Ethereum Shapella เนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดผลดีต่อทั้ง Ethereum Ecosystem เองนะผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นต่อราคาเหรียญ Ethereum แล้วก็เหรียญในกลุ่ม Liquid Staking ด้วยนะครับผมซึ่งผลดีเหล่านี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าจะค่อยๆเกิดผลขึ้นในระยะยาวนะผมว่าผู้คนเนี่ยจะเข้าถึง Ethereum มากยิ่งขึ้นนะผมแล้วก็ใช้งาน Ethereum Chain เนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็ต้องมาดูกันนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ethereum เองหรือว่ากลุ่ม Liquid Staking เองอย่าง Lido หรือว่า Rocket Pool เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแต่ว่าใครที่มีของติดมือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ขออนุญาตแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็หากใครนำข้อมูลจากรายการ Crypto Coffee เนี่ยไปเพิ่มความมั่นใจในการถือหรือว่าการเก็บเหรียญกลุ่มพวกนี้ไว้เนี่ยก็แสดงความคิดเห็นบอกกันได้นะผมก็ถือว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมได้อย่างมากเลยนะครับผม ก็จบไปแล้วกับ Crypto Coffee วันนี้นะครับผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมเตรียมมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็รบกวนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากติดตามรายการ Crypto Coffee ของเราเนี่ยก็ติดตามได้นะครับทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงตรงที่ YouTube Cryptomind Group เลยนะครับผมก็จริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหลายๆท่านเนี่ยพูดว่าผมพูดเร็วเกินไปนะผมก็พยายามที่จะหาความเร็วที่ค่อนข้างจะ balance แล้วก็ผู้ติดตามนะผมหรือว่านักลงทุนหลายๆท่านเนี่ยชื่นชอบแล้วก็ฟังง่ายแล้วกันนะผมก็ใครที่มี feedback อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะผมยินดีรับฟังทุกความเห็นเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการเสียเวลามากจนเกินไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในโลกของคริปโตเคอเรนซีสำหรับวันนี้ผมแน็ก วรเมธขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ